เนี่ยแม่งยิงแพ้
เออให้มันยิงไปเดี๋ยว flare ก็เป็นของเรา
<laughs> ของจริงพี่ดีไม่ใช่ D2E นี่พูดด้วยได้นะ
ไม่ได้ไม่
เฮ้ยพี่
สองแสนรอบ
ครับดีตรงนี้หนึ่งหนึ่งกับกิ๊กดีตรงนี้ก็เป็นเกือบเหมือนกันเอ้า
โอ้ย RRQ
รีโหลดมาแล้วทามมิ่งแล้วเป็น D2E ทำได้ดี
D2E
ก็ถอด
เรียบร้อยครับ
เห็นแล้วและเห็นลายพูดเลยว่าเฮ้ย เป็นไรกันแล้วดูเป็นไรกันแล้วดู
มีคนปะ
อืม
ไม่มีวะ
ไม่มีเหรอ
ไม่รู้อะไม่เห็นไม่ใช่แปลว่าไม่มี
มีอยู่บนอยู่ข้างบนเลย
เออเออ
ไม่รู้มันลงไหนนะไม่ได้ดู
ต่างคนต่างอยู่นะ
เอ้ยไอ้เชี่ยมาลงเศรษฐีตัวหนึ่งใกล้จอมเลย
หัวใจมี
มันได้ปืนแล้วเหรอพี่ มันได้ปืนหรือพี่ได้ปืนนะบอกที ฟ้าเรียกมีป่ะพี่
มันดักแน่เลย อ่ะไม่ไม่มี
ไม่ได้พี่ อย่าไปกลัวพี่ดักก็ดักเลย
อ้าว
ถามจริง
เนี่ยแม่งยิงแพ้
ตรงนี้อ่ะ
เออให้มันยิงไปเดี๋ยว flare ก็เป็นของเรา
<laughs> ของจริงพี่ดีไม่ใช่ D2E นี่พูดด้วยได้นะ
ไล่เลย
ไม่ได้ยินเสียง
ไล่ทีละบ้างฮะได้ยิน
อ๋อนี่ไงเออได้ยินเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยนี่ไง
ไหนอะ
ใช่ใช่ใช่หลังนี้หลังนี้หลังแรกเลย
Okay.
Watch out!
บ้านหลังนี้ ตัววะ
Okay.
สองตัวว่ะ
Marked a location.
เออ ชิบหายแล้ว
แม่รันก่อนไอสัตว์กูอะ
อุ้ยเอ้ย
ช่วยดิ
อีกหนึ่ง
ปุ้ม
น้อง
Watch out!
บ้านนี้เนาะ พวกพี่
ทำเลยบ้านนั้นมีตัวเดียว
มายามาสิ
มีพี่ทิ้งให้อ่ะนี่ครับ พูดพอไหมครับพี่ครับ
ก็
ปิดมันก่อน โดนไปเน้นๆคัดสรรมาอย่างดีอ้าวมันคาดไปไหนวะ
ชั้นหนึ่ง
นี่แหละ
เฮีย
อุ้ย เต็มหน้า
ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ลูกพี่
เหลือชั้นบนตัวเดียวขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอย่าไปกลัว
เหลืออีก
เอามา
แต่ละคน
แทง
<laughs> ของแท้
จะไปกลัว
ตัว
แต่ละคนเข้ามาน็อกเข้ามาน็อก
เอาอ่อนหน่อย
ขาอ่อนจัด
ตั้งแต่ปีใหม่ไม่ได้เล่นเลยมั้งเนี่ย เออใช่พี่ หมดละ
มีรอยนัดนะ
เดี๋ยวนี้มัน150นัดแล้วป่ะ
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่รอยนัดมัน
ใช่ใส่แม็กเทปมัน150
โห มีคูณหกไหม
ไม่มีว่ะมึงอย่าทะลึ่งเล่นคูณหกเลยเชื่อกู <laughs> เชื่อกูอย่าทะลึ่งเล่นคูณหก
มึงไม่เห็นเหรอ
<laughs> กูไม่อยากเห็น
กูสเปรย์ได้มันสเปรย์ได้มันมีคลิปสอนอยู่ไปดูดิ
<laughs> ใครสอน
<laughs> คิดไปคิดไง
ไปลองมาแล้วเมื่อวาน
เอามาถ้าเล่นไม่ได้ขอ
ไม่มีพี่
แดงอะเล่นไม่
อะ
ปึ๊บ
ลายบินมันเป็นไงวะพี่ผมลืม อ๋อมันมาจากจอร์ด
ไม่ได้ดูเลย
หรือเปล่าวะ น่าจะละ เอาเชียมอไซค์ ไปขึ้นไปจอร์ดกัน
เอ้ยข้างหน้ามีรถเครื่องเดินอยู่บ้านอีโว
เออพี่เห็นละ
ไอ้เชี่ยมันจอด ง่วงหรอ
เดี๋ยวเราขับไล่มันดีกว่าพี่ นั่นไงพี่มาแล้วมาแล้ว
ไหนไปไหน
ความยากครับ
มาดิพี่ไปไปมาขับไล่มัน
ไปเลยนะ
มันไปทางไหนอ่ะ
มันข้ามสะพาน ตม
ไหนบ้านอีโว
มันอยู่ไม่ครบมันอยู่ไม่ครบ
สองตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนขับรถสะพานกลางไปรถกลางไป
มีรถข้าง จอดจอดจอดด้าน
เข้าหัว
สวยสวย ยังสวย บ้านนั้นหมดยังอะ
หมดแล้ว
หมดละ
ไม่มันมีแต่เอเคกันวะพวกนี้
ของเต็มเลย เนี่ยของเต็มเลยเนี่ยมันเอาตรงเนี้ย
มีคูณสี่แล้วป่ะ
มีกล่อง
Watch out!
เอาคูณแปด
อัตโนมัติ
เฮ้ยพี่
ขับแข่งรอบ เฮ้ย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 โอ้โหเหิน
พี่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 เอาไงดี
ไปไหนต่อ
ติดหินอีก
ไม่ไอคิดมาชนรถให้หน่อยดิคิด
เออเออเดี๋ยวไปชนให้ติดหินอยู่
ติดหิน
ติดติด
ติดอะไรนะติดอะไรนะ
ติดหินติดหิน
ช่วยชนให้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวระเบิด
เฮ้ย
ชนให้หน่อยเร็ว
ทีแล้วอีกทีนึง
เวกเวก
กูว่าต้องตั้งมาจากไกลๆว่ะ
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไป ดูจากเกมนี้ขอบคุณนะครับ
เอ้ย
เฮียรถตามหลัง
โอ้โห
โอ้สี่คนเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
เต็มตี้นะ
มันขับอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็จอด
หมู่บ้านหมู่บ้าน
มาฟ้า
เอาปะ
เอาแต่ใจเย็น
เล่นหัวมันปะ
มันอยู่ในหมู่บ้านโกดังมาฟ้า มันจอดเลย
อะไรข้างบนได้
เออเล่นข้างบนอยู่
เดี๋ยวกดกูยับเลย
ผมกดรถมันแตกไปแล้วพี่มันไม่มีรถละ
แบบ
เนี่ยคิดตรงนี้มีคนหนึ่งอะ ลองดู
เที่ยมีรถมา
เฮ้ย มี
พี่ช่วยเพื่อน
โอ้โหเฮีย สวน
เฮ้ยรถจอดข้างหน้าเลย
มามาพี่มามา
ไม่เป็นไรนอนอยู่นอนอยู่ สวย
อ้าวคิดให้นะ
<laughs> สองคนนั้นขึ้นสุด กูจะช่วยมึงยังไงเนี่ย
เอ้ยขวามีบักกี้ไกลมีบักกี้
น่าจะอ๋อใช่
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปนู่นแล้ว
โอ้ยยิงติดกระทะไอ้คิดซ้ำตรงนี้ให้หน่อยคิด
Marked a location.
ตรงไหน
ตรงที่กู mark ต้นไม้เนี่ย
Watch out!
ขับรถไปเหรอ
Marked a location.
ไม่ต้องไม่ต้อง มึงวิ่งมาซ้ำก็ได้เพื่อความชัวร์
On my way.
ไหนว่ามองไม่เห็นเลย
ตรงสโมกอะ
หลังต้นไม้
Watch out!
นั่น
เอารถทำบังเกอร์ก่อน เออสวย
ตรงหินตรงหิน
Marked a location. Watch out!
เห็นปะ
หินน่าจะไม่เห็นพี่ เออนั่นแหละ
เนี่ยออกละ เอ้ยไม่ออกเอวี
คิดระวังมันยังอยู่นะบ้านนั้นยังมีสี่สองอีกสองตัวนะ
เฮ้ยเฮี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 ย
ยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
เออเออ ไม่ทันระวัง
โอ้โห
มึงน่าจะเล่นยากแล้ว กระสุนผมน้อยแล้วพี่
กระสุนเลย
สุนเหลืองเขียวเนี่ยถ้าจะหมดแล้ว
เอาแบ่งเขียวไปได้
อ่ะมีแต่ option
บ้านนี้มีปะตรงเนี้ยพี่
มี มี
มี
สองบ้านเนี้ยมีหมดเลยเออ
บ้านข้างๆเนี้ย ใช่เหรอ
มีก็มันล้มมันตายไปแค่สองตัวเองโอ้โหวงเราอ่ะมึงมีรถปะ
โอ้โหรถอยู่ข้างบนเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมาส้มอ่ะ
<laughs> มึงปาสโมกเพื่อเอาตัวรอดอย่างเดียวก็พอละกูแนะนำนะ
Marked a location.
เนี่ย คิดไปขโมยบักกี้มันถ้ารอด
ไม่ได้พี่ผมจอดรอไปแล้ว
<laughs> อ๋อ
ถ้าบ้านระเบียงขึ้นเดี๋ยวกูยิงให้ มันไม่ขึ้นอ่ะดิ
ไม่น่าละ
โดนยิงตั้งแต่นู่นแล้ว
เออสวย อืมกูให้ฝั่งนี้ซ้ำ
<laughs>
โอ้เหี้ยเอ้ยมีเกาะ
เอ้า
ตายแล้วพี่ผมรีบชูก่อนดีนะมันอยู่ไกล
ลงอย่างไหว เอ้ยตกไปน้ำแล้ว
มันน่าจะสัตว์กันเองว่ะพี่อ๋อมันยิงพี่นี่ว่ะ
โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยพี่ขวายิงไอ้สัส
ขวา
อ๋อไอตัวที่ยิงผมนั่นแหละ
<laughs> คานมาดิพี่คานมา
ไหลเป็น ไหลเป็นน้ำแล้ว
อ๋อมันซัดกันเอง
เออ
งั้นก็ภาวนาให้มีอดอปแถวนี้ละกัน
โอ้โหวงดีไปเลย
ไม่เป็นไรพี่วงเราเล่นได้ไปเถอะ เราไปเล่นตรงนี้ เฮ้ยพี่คนขวา
เฮ้ยเออ
ไปเก็บของมันไหม
เฮ้ยของ เหมือนพวกซอมบี้หิวอ่ะ <laughs> ของจริง ตรงนี้ยังแจ่ม
เอ้ยของไม่ขึ้น ขึ้นมาเผื่อแล้ว
มาเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเหรอพี่ผมเก็บด้วยแป๊บนึง
เก็บเก็บเขียวมา250อ่ะเฮ้ยมันเข้าบ้านแล้วนะมันบักกี้เข้าบ้านแล้ว
บ้านไหนพี่
บ้านหมักเนี่ย หมักฟ้า
อ้าวเชี่ยตี้มันเหรอ
ใช่ใช่ มันเพิ่ง เนินหน้าก็ไม่มา
พอมันชาร์จกัน
ผมว่าเนินสามชั้นน่ะสวยว่ะ แจ๋วแจ๋ว
สามชั้น
โดนกินนะวะ โดนวงกิน นี่
พี่ต้องอาจจะต้องขับเข้าไปที่สามชั้นว่ะถ้าสามชั้นไม่มีคนรอก่อนรอก่อนผมขอดูวงก่อน เกือบวงเรา ไปพี่ สามชั้นรอพี่อยู่ <laughs> ไปด้วยกันไปได้ไกล จอดให้ผมลงนี่ก่อนพี่ พี่เดี๋ยวผมสโมคให้แป๊บนึง
รถ ได้ได้ อยู่ในบ้านส้มมีใกล้ๆเลยพี่
โอเคพี่
เดี๋ยวเราจะสโมกปิดบ้านเนี่ย
ไปเอาขวาเลยพี่เอาขวาไปเลย เชี่ยรถอย่าระเบิด
เฮ้ยเอ้ยรถ แม่งเหนื่อย นี่ไงดีนะออกมาทัน
มีเนตเอ้ยมีสโมคป่ะพี่
มีพี่แบ่งมา
ถ้ามีสโมคก็ต้องไปบ้านหน้า ไอ้เชี่ยมันมาบ้านหน้าว่ะพี่อ๋อมันเหลือแค่พวกแม่งแล้ว แล้วเปิดน็อกแม่งไปเลยจบ
โอ้ยเฮ้ยเห็นเลย
พี่ต้องเข้าบ้านซ้ายพี่ บ้านผมอยู่นอกวงพี่ต้องเข้าบ้านซ้าย
บ้าน
ปาสโมคเข้าบ้านซ้ายง่ายสุดแต่ผมเล่นเองบ้านเนี้ย เอา buggy ขับไปทิ่มอ่ะพี่ง่ายกว่าอย่าวิ่งไปเลย
โอเคเฮ้ยมันออกมา โอ้โหเฮีย
โอ้โห
โอ้โหแม่งสโมกปิดหน้าต่างไม่ออกมาข้างนอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วพี่
นี่
ดีดหรอไม่ได้ดีดครับแต่ว่าเล่นก็เลย stream ไปเลยไงจะได้ไม่เสียเวลา